ทุกวันช่วงนี้ไม่ได้เที่ยวไหนเลย ทำงานเยี่ยมค่ะ ตอนนี้เป็น
สบายดี FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ นี่ก็มาพ้อกับแพรวาคือเก่าคือเดิมทุกคนมื้อนี้แพรวากะ สิพา FC ทุกคนทุกท่านเด้อมาย่างตลาดนัดเนาะจ้าเนาะหลังจากที่บ่ได้ย่างตลาดนัดมาหลายวันนะทุกคนหรือว่าหลายอาทิตย์เนาะกะสิมาเบิ่งว่าเป็นจังไดเขาคองเนาะทุกคนว่าถือเงินมา200สิได้อิหยังไปแน่นะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แพรวานำเด้อทุกคนเนาะกะ เลิกเฮ็ดงานนะทุกคนก็หน้าดำหน้าแหลโอ้ยเห็นสภาพตัวเองแล้วก็รับบ่ค่อยได้ปานใดโอเคจะบ่เอาหลายยายห่างเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าในตลาดนัดสิมีหยังในขายตอนนี้ก็ อยู่ตลาดนัดอยู่พี่น้องเอ้ยไป ซื้อมักม่วงพี่น้องเอ้ย2 โล 30 บาท เงินไปแบ่งร้อยเพิ่นทอนมา70 บาท ถือขนาดเบิ่งผลหมากหลากไม้โอ้ยบ่ได้มาดนละ โอ้เดี๋ยวหาเลาะซื้อผักก่อนเด้อ ผักม่วงเขียวเสวยโลละ25 บาท FC เอ้ยเดี๋ยวแพรวาสิพาเลาะตลาด ตลาดมณียาเด้อจ้าโปรโมทอีกแล้วผู้คนหลายขนาดเลย อันนี้คือต้นเดือน ผักบง ผักบงกำละ10 บาท โอ้ยหาซื้อผักไปให้น้องก่อนบัด เอาหยังดีเด้ คนหลายคัก ซื้อผลไม้แต่ว่าฝากหลานเพิ่นไว้ก่อนยังบ่ทันได้ถือมื้ออะ เพราะมันหนักเนาะทุกคน2 โล 2 โล 30 บาทมะม่วงแก้วขมิ้น โอ้โห อันนี้ก็มาร้านผักมัน เบิ่งผักก่อน ผลไม้หลากไม้หลายโพด <laughs> เป็นตะกะเลย อันนี้ก็ โอ้โห10 บาท10 บาท โอ้โหอันนี้แห้งใหญ่กว่าร้านนั้นอีก ลูกนี้แห้งใหญ่ ร้านนั้น <laughs> ยังว่าบ่หน่วยใหญ่ มาพอร้านนี้แห้งหน่วยใหญ่บาทนี่ เดี๋ยวจังมาเอาโอ้ยเปลือกทุเรียนขายดิบขายดีอะไร ปลาร้าสับ จ้าโอ้ยอันนี้ลูกหัวกบมานี่ ออมรีเลิศเด้คือสิคัก กินหยังดีเด้ มักคอแลน โอ้ โห ใส่ซอยกันยัง อันนี้สุกบ่เด อ้าวอันนี้ไม่สุก
กองละ20เลยพี่2 กอง 30ได้ค่ะ
อันนี้2 กอง 30เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่สุกเหรอคะ
ยังไม่สุกค่ะพี่อันนี้
แล้วทำไมมันเป็นเหลืองๆอ่ะ
เขาห่อค่ะพี่
อ๋อเราห่อไว้
ห่อไว้แก่เต็มที่
ห่อไว้ให้แก่เต็มที่
ใช่ค่ะ
2 กอง
ต่อย
อ๋อ
ผิวจะสวย
จ้ะ เอากองนี้กับกองนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเนาะอันนี้อะไรอกล่องเหรอคะ
20เหมือนกัน
จ้ะ
รวมกันก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาตามนั้นเลย เมื่อกี้ก็ซื้อตรงนั้นมาซื้อตรงนี้อีกแล้วเห็นมันสวยแล้วอดใจไม่ไหว ค่ะอันนี้ขอฝากไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาเอาค่ะ ฝากไว้ก่อนทุกคนเลย บ่ไหวอดใจบ่ได้ มันหลายหลาย โอ้โห หอบแต่ผลไม้เมื่อบัดนี้ มากินผลไม้อะไรรอแพรว่านี่ กินหอดลูกร้านเด้ตอนนั่งกิน หมักม่วงน้ำกันซุ่มนุ่มกันอยู่ กินยังดีละบาด ซื้อแต่ผลไม้ ถือเงินมา200สิเบิดล่ะ <laughs> ซื้อผลไม้4 โล 60 บาท โอ้โหมาร้านนี้ก็ผลไม้อีก สุดยอดไปเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผัก บ่เห็นมะเขือยาว ซื้อมะเขือยาวโอ้ขอโทษค่ะ ไปพัดนั่นน่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อมะเขือยาวไปผัดหัวละพาก่อนเพราะว่าหัวละพาแพรว่าปลูกไว้อยู่หน้าบ้านเจ้านายงามงาม แต่ว่ามันบ่มีมะเขือยาวเดี๋ยวซื้อมะเขือยาวไปก่อนเนาะ ผัดใส่หมูสับหัวละพาหมูสับ มะเขือยาว ซื้อผักหลานนี้3 กรัม 10 3 กรัม 20อันนี้3 กรัม 20บ่คะ นี่ค่ะ อันนี้มะเขือยาว เอาสักสองลูกก็น่าจะพอ เอานกหน่อยๆดีกว่า จังสีอ่อนๆ นี่ค่ะ 40 บาทพอดีเลยนี่ค่ะ ไปแล้วสองอย่างซื้อไป ให้เจ้านาย โอ้2-3 ล้าน มีหา6 ล้าน7-8 ล้าน10 กว่าล้านเป็นล้านผลไม้เบิด เงาะก็โลละ50 บาท ถือกว่าอยู่ทางฝั่งลาว อยากกินอย่างดีเนาะ มันหลายโพดทุกคนแปลว่าก็บ่จักสิซื้อเอามากองนี่โอ้โหส้ม
210
ส้ม กองละ10 บาท ส้มกองละ20 บาทบู๊ยมะม่วงแก้วขมิ้นโลละ20 บาท ลูกใหญ่เบ้อเร่อ อันนี้โลละ10 บาทไหนมันนิ่มไหม อันนี้เริ่มนิ่มแล้วสุกกำลังกิน
สุกหน่อย
จ้าสุกกำลังกินค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห ผักบุ้ง คะน้า เบิดแล้วทุกคน ยังมีหลายบอนอยู่แต่ว่ายังหล่อบ่เบิด ขอไปหล่อบอนใหม่ก่อน เป็นตลาดใหญ่เนาะ ของหลายมายามมื้อแลงก็สิของหลายแบบนี้ล่ะลดแลกแจกแถม ย่างตลาด เบิ่งแม่แพรว่าได้เงินแพรว่าเบิดไป100แพรว่าได้ตั้งหลายอย่างนะ ได้มักม่วงได้ผักแล้วก็ได้อันนั้นอีกไป100พี่น้องเอ้ยคิดเบิ่ง เดี๋ยวสิไปกินนมจีนอีก กินข้าวปุ้นก่อน 30 บาทก็เต็มอิ่มเต็มมักข้าวปุ้นก็ได้ 30 บาท ร้านเก่าเจ้าประจำ อ๋อ ลืมว่ามี หน้าเพิ่นฝากซื้อส้มตำ ตำปูน้ำจืด สั่งส้มตำไว้เลยเนาะ เดี๋ยวสิไปย่างต่อบัดนี้ ร้านนี้ขายดีขนาด เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นตำปูปลาร้า เป็นตำแบบว่าบ่มีปูปลาร้าเลยร้านนี้เนาะ กะสิมีคนมาต่อคิวหลาย เพราะว่าเป็นร้านเดียว แล้วก็เป็นรสที่แบบเป็นร้านที่ขายดีเลยแหละ มายามใดก็ต้องถ้าคิว บ่เคยว่าสิได้จักเทื่อ ต้องรอคิวนะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวแพรวาจะขอพักเบรกในการถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวแพรวาจะไปกินขนมจีนก่อนเด้อจ้า นี่เลย ขนมจีนเราร้านเก่าเจ้าประจำ นี่เลย ขนมจีนเมืองน้ำดำ 30 บาท ขออนุญาตกินก่อน นี่เลย ขอพักเบรกกินก่อนจักหน่อยเด้อพี่น้อง
อยู่บ้านทุกวัน ช่วงนี้ไม่ได้เที่ยวไหนเลย ทำงานเยอะมาก ตอนนี้เป็น
น้องทุกคนก็สิได้ส้มตำ ส้มตำปูสดหนึ่งถุง แล้วก็มีผักบุ้ง 3 กำ มะเขือ แล้วก็มีมะม่วงเนาะ มะม่วง 4 โลนะทุกคน หมดไป 100 บาท โอ้โห ได้ของเต็มตะกร้าเนาะ เหลือเงินอีก 100 บาท พี่น้องเอ้ย สิเข้าเซเว่นบาดนี้ ไปซื้อขนมกับนมไว้กินยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ โอเคเด้อจ้ะ ก็สิประมาณนี้แหละเด้อ ของหลาย ล้นกะต่า โห หมากม่วง มักกิน มีแต่ลูกใหญ่ๆ สุดยอด